สวัสดีครับเพื่อนๆครับมาพบกับผม aconztv กันอีกเช่นเคยนะครับกับวันพุธที่ 18 ตุลาคมช่วงบ่ายนิดๆนะครับของวันนี้ก็เรียกว่าพื้นที่ ต่างๆในช่อง aconztv ในช่วงเวลานี้ก็อาจจะต้องหลีกทางให้กับ PlayStation 5 กันหน่อยนะครับกับข่าวข่าวต่างๆที่ตอนนี้โอ้โหออกมาค่อนข้างเยอะแยะมากมายนะครับและในวันนี้ ก็น่าจะเป็นวันที่จะต้องบันทึกในประวัติศาสตร์ของวงการวิดีโอเกมคอนโซลอีกหนึ่งวันนะครับกับวันที่ตัวเครื่อง PlayStation 5 ตัวรุ่น Slim ได้เปิดให้สั่งซื้อสั่งจองกันเป็นวันแรกแล้วนะครับแต่เพื่อนๆอย่าเพิ่งตกใจนะครับไม่ได้เกิดขึ้นที่ประเทศไทยแต่เกิดขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะครับประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะครับซึ่งช่วงสายแก่ๆของวันนี้นะครับผมเองยังงัวเงียอยู่เลยนะครับตื่นมาก็เห็นข่าวแวบๆเลยว่าที่ประเทศญี่ปุ่น ได้ทำการเปิดสั่งซื้อสั่งจองตัวเครื่อง PlayStation 5 ตัวรุ่น Slim กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับวันนี้วันแรกนะครับซึ่งตัวข้อมูลที่ผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆนะครับและก็น่าจะเป็นประโยชน์พอสมควรนะครับนั่นก็คือตัวโค้ดนะครับตัวโค้ดตัวโมเดลนะครับที่ได้มีการเปิดเผยออกมาแล้วนะครับกับตัว PlayStation 5 ตัวรุ่น Slim ตัวนี้นะครับเพราะต้องอย่าลืมว่าถ้าหากในบ้านเรา ยังไม่ได้มีการวางจำหน่ายตัว PlayStation 5 ตัวรุ่น Slim เนี่ยในวันที่ 10 พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับก็ อาจจะทำให้เพื่อนๆบางคนเนี่ยได้รับรู้ได้นะครับถ้าคนไหนที่จะ ซื้อตัวเครื่อง PlayStation 5 Slim ในช่วงเวลานั้นนะครับถ้าหากโค้ดที่มันเป็นรหัส ตัวเครื่องโมเดลเนี่ยอยู่ใน 2 กลุ่มนี้ก็ให้พอที่จะประเมินได้ว่าเป็นเครื่องที่หิ้วมาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับกับตัวโค้ด ตัว PlayStation 5 ตัวรุ่น Disc Drive นะครับที่จะมีตัวโค้ดว่า CFI-2000A01 นะครับส่วนตัวรุ่น ดิจิตอลนะครับที่สามารถจะซื้อตัว Disc Drive แยกมาเสริมทีหลังได้สำหรับคนที่อยากจะเล่นแบบแผ่นนะครับก็จะมีตัวโค้ดที่ชื่อว่า CFI-2000B01 นะครับก็มี A กับ B นะครับจำง่ายๆนะครับซึ่งโค้ดตัวนี้แหละนะครับก็ จะได้เป็นตัว ข้อสังเกตนะครับกับตัวเครื่อง PlayStation 5 ตัว Slim นะครับที่จะวางจำหน่าย ตั้งแต่วันที่ 10 พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับก็เป็นไปตามที่ทางผมได้บอกข้อมูลเพื่อนๆไว้นะครับว่าตัว PlayStation 5 โฉมใหม่ตัวนี้จะวางจำหน่ายในประเทศกลุ่มแรกอย่างแน่นอนแล้วนะครับตั้งแต่วันที่ 10 พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับเพราะว่าคนที่สั่งซื้อในวันนี้อย่างเช่นที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยก็จะได้รับเครื่องกันในวันที่ 10 พฤศจิกายนนะครับก็เรียกว่าเหลือเวลาอีกไม่ถึง 1 เดือนนะครับไม่ถึง 1 เดือนนะครับก็จะได้ยนโฉมและก็สัมผัสกับตัว PlayStation 5 โฉมใหม่นี้กันแล้วส่วนเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ ใจร้อนนะครับแล้วก็ บังเอิญไปประเทศญี่ปุ่นในช่วงกลางเดือนหน้าหรือว่าจะเป็นเดือนธันวาพอดีนะครับและถ้าเกิดว่า ตัวเครื่อง PS5 Slim ตัวนี้ยังไม่ได้มีการวางจำหน่ายในบ้านเราเนี่ยผมก็มองว่ามันก็เป็นช่วงจังหวะที่ดีเหมือนกันนะครับที่จะซื้อตัวเครื่อง PlayStation 5 Slim ที่ประเทศญี่ปุ่นเลยเพราะว่าอย่างน้อยก็มีในเรื่องของตัวราคา ที่มีราคาที่ถูกกว่าบ้านเราเนี่ยอย่างน้อยก็ 2-3 พันบาทนั่นนะครับแต่ก็อาจจะไม่ได้มีในเรื่องของตัวประกันนะครับอันนี้เพื่อนๆก็ต้องรับความเสี่ยงเอานะครับสำหรับเครื่องหิ้วที่ซื้อจากประเทศญี่ปุ่นนะครับที่จะไม่ได้ มีตัวประกันศูนย์ในประเทศไทยบ้านเรานะครับ ก็มองแล้วก็เป็นราคาที่ถูกกว่าบ้านเรา พอสมควรนะครับพอสมควรนะครับดังนั้นถ้าใครที่ไปประเทศญี่ปุ่น เกิดอยากจะหิ้วตัวเครื่อง PS5 ตัว Slim เนี่ยกลับ มาที่ไทยเนี่ยก็น่าจะเป็นจังหวะที่ดีเหมือนกันนะครับเพราะอย่างน้อยในเรื่องของตัวขนาดแล้วก็ตัวน้ำหนักเนี่ยมันมีขนาดที่เบากว่าตัว PS5 ตัวรุ่นเดิมเนี่ยอย่างเห็นได้ชัดนะครับอย่างเห็นได้ชัดนะครับแล้วก็ ตัวสถานการณ์ที่เพื่อนๆก็อยากจะรู้นะครับว่าเป็นยังไงบ้างกับประเทศญี่ปุ่นในการเปิดสั่งซื้อวันนี้เป็นวันแรกนะครับกับ PS5 รุ่น Slim นะครับก็เรียกว่าชิลๆหายห่วงนะครับเพื่อนๆก็ หายกังวลได้ในระดับหนึ่งกับตัว สถานการณ์ที่ตัวเครื่อง PS5 Slim เนี่ยน่าจะมีความ เพียงพอต่อเหล่าเกมเมอร์แน่นอนนะครับเพราะว่าตอนนี้เวลาผ่านมาสักประมาณเกือบจะ 3-4 ชั่วโมงแล้วนะครับประมาณ4ชั่วโมง5ชั่วโมงละ สถานการณ์ตัวเครื่อง PS5 ตัวรุ่น Slim เนี่ยกับตัวแทนจำหน่ายหลายๆร้านในประเทศญี่ปุ่นหรือว่าจะเป็นที่เว็บของ Sony ประเทศญี่ปุ่นเองนะครับก็ยังคงมีให้เหล่าเกมเมอร์เนี่ยเลือกซื้อได้ทั้ง2รุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวรุ่น ดิจิตอลหรือว่าตัวรุ่น Disc Drive นะครับแต่ว่าตัวแทนจำหน่ายบางร้านตัว Disc Drive อ๋อไม่ใช่ดิตัวรุ่นดิจิตอลนะครับก็มีหมดไปบ้างเหมือนกันนะครับแต่หลายๆร้านก็ยังมีสินค้าทั้ง2รุ่นอยู่นะครับมันก็พอจะประเมินได้ว่า เหล่าเกมเมอร์ในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยก็คงจะชอบตัวรุ่นดิจิตอล มากกว่าตัวรุ่น Disc Drive ก็ได้นะครับเพราะว่าบางร้านเนี่ยตัวดิจิตอลเนี่ยเริ่มหมดบ้างแล้วนะครับเริ่มหมดบ้างแล้วส่วนมาตรการ ร้านขายต่างๆนะครับตัวแทนจำหน่ายต่างๆเนี่ยก็เลือกใช้วิธีการป้องกันเหล่าพ่อค้า resale นะครับด้วยการ limit การซื้อ1คนต่อ1เครื่องนะครับก็เป็นวิธีการที่พอที่จะ ชะลอนะครับของแรงซื้อกับเหล่ากลุ่มพ่อค้าได้บ้างนะครับได้บ้างนะครับก็ตอนนี้ก็มีการ limit ไว้นะครับว่า1คนต่อ1เครื่องกับตัวแทนบางร้านนะครับซึ่ง เพื่อนๆหลายๆคนก็อาจจะกังวลเหมือนกันเพราะว่าก็มีเหล่าเพื่อนๆเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์ในตัวคลิปเก่าๆที่เมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมานะครับว่าบางคนก็ตัดสินใจได้แล้วว่าที่จะซื้อตัวเครื่อง PlayStation 5 ตัวรุ่น Slim เลยนะครับไม่ไปซื้อตัวรุ่นอ้วนแล้วนะครับตัวรุ่นอ้วนแล้วแล้วก็ตัวสถานการณ์ในบ้านเราเนี่ยมันจะเกิดสภาวะเป็นตลาดเหมือนกับเหล่าพ่อค้า resale เนี่ยเข้ามา เก็งกำไรอีกหรือเปล่านะครับซึ่งถ้าหากเพื่อนๆดูข้อมูลที่ผมเอามาฝากจากประเทศญี่ปุ่นในวันนี้นะครับก็อย่างน้อยหายห่วงได้นะครับว่าตัวสินค้า PlayStation 5 ตัวรุ่น Slim นั้น ไม่ได้มีความร้อนแรงเหมือนในช่วงยุคแรกนะครับกับตัวรุ่นแรกที่วางจำหน่ายในปี 2020 นะครับ 2020 นะครับก็หายห่วงได้นะครับหายห่วงได้เพราะว่าผมมองไว้นะครับว่าเหล่าเกมเมอร์ ที่มีตัวเครื่อง PlayStation 5 รุ่นเดิมอยู่แล้วแบบผมนะครับในบ้านเราเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยก็มีอยู่กันค่อนข้าง เยอะแล้วถ้าเทียบเป็นสัดส่วนกับเหล่าเกมเมอร์ที่เล่นเกมในฝั่งคอนโซลนะครับก็เรียกว่าเป็นเจ้าของตัวรุ่น อ้วนเนี่ยกันสักเกินครึ่งแล้วนะครับคราวนี้ก็จะเหลือแต่เหล่าเกมเมอร์กลุ่มใหม่นะครับหน้าใหม่หรือว่าจะเป็นหน้าเก่าที่รอจังหวะอยู่นะครับที่จะเป็นเจ้าของตัวเครื่อง PS5 กับการที่จะเล่นตัวเกมอย่าง Spider-Man หรือว่าเกม Final Fantasy ตัว Rebirth ที่จะออกในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้านะครับก็ถือว่าจังหวะนี้เนี่ยเป็นจังหวะที่ดีในการเข้าซื้อตัวเครื่อง PS5 รุ่น Slim ดังนั้นการเข้าแย่งชิงตัวเครื่อง PS5 รุ่น Slim ในบ้านเราเนี่ย ก็อาจจะไม่ได้มีความร้อนแรงแล้วนะครับไม่ได้มีความร้อนแรงแล้วเพราะว่าอย่าลืมว่า ก็มีตัวเลือกในตลาดเนี่ยโอ้โหอยู่ด้วยกันถึง4โมเดลแล้วนะกับตัวรุ่นอ้วน2โมเดลแล้วก็ตัวรุ่น Slim อีก2โมเดลนะครับถึงแม้ตัวรุ่นอ้วนเนี่ย เดี๋ยวตลาดก็จะค่อยๆหายไปก็ตามแต่ก็ยังคงมีสินค้าคงค้างอยู่ในสต็อกบ้านเราเนี่ยอยู่พอสมควรนะครับกับตัว PS5 ตัวรุ่นอ้วนนะครับทั้ง2โมเดลนะครับก็ผมเลยมองว่า น่าจะไม่ได้เกิดสภาวะขาดตลาดนะครับขาดตลาดแต่ถ้ามันจะเกิดขาดตลาดจริงๆนะครับก็คงจะอยู่ในช่วงสั้นๆนะครับช่วงแรกๆนะครับช่วงแรกๆที่ตัวเครื่อง PS5 รุ่น Slim เนี่ยได้วางจำหน่ายในบ้านเรานะครับในบ้านเรานะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยผ่านไปได้สักระยะหนึ่งเนี่ยก็คงจะไม่มีปัญหาแล้วนะครับเพราะว่า ตัว แรงจูงใจของตัว PS5 รุ่น Slim เนี่ย มันก็คงจะมีอยู่แค่จุด2จุดนั่นก็คือตัวเรื่องของขนาดที่เล็กลงและก็ตัวน้ำหนักที่เบาลงนะครับแต่ในเรื่องของตัวสเปคฮาร์ดแวร์ภายในตอนนี้ที่เรารับรู้นะครับว่ามันก็คือสเปคเดิมๆนะครับมันไม่ได้ มีการเปลี่ยนแปลงเหมือนกับตัว PS5 รุ่น Pro นะครับแต่ถ้าเป็นตัวรุ่น Pro เนี่ย อาจจะ ส่งผลให้กับเกมเมอร์ที่มีตัวเครื่อง PS5 รุ่นอ้วนอยู่ ทำการผ่องถ่าย นะครับเปลี่ยนตัวรุ่นเดิมไปหาตัวรุ่น Pro นะครับเพราะว่าอย่าลืมว่ามันก็มีตัวสเปคในการทำงานในการเล่นเกมที่สูงขึ้นนั่นเองนะครับแต่พอมาเป็นตัว Slim เนี่ยที่เรารู้ตอนนี้ฮาร์ดแวร์ภายในเนี่ยเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมแต่เราก็ต้องรอดูกันอีกนิดนึงนะครับว่าไอ้ที่เหมือนเดิมเนี่ยมันมีการปรับปรุงหรือว่าอัปเดต ของตัวหน่วยประมวลผลหรือเปล่านะครับที่จะมีการปลดล็อกฟังก์ชันบางอย่างให้มันสามารถทำงานได้ด้วยหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรอดูกันสักนิดนะครับว่ามันจะเป็น มีอะไรอัปเดตมาจากทาง Sony หรือเปล่านะครับกับตัวรุ่น Slim นะครับกับตัวรุ่น Slim นะครับก็ต้องรอดูกันแต่ว่าในตอนนี้ก็หายห่วงได้นะครับกับเหล่าเกมเมอร์ที่คาดว่าจะซื้อตัวรุ่น Slim ในบ้านเรากับการวางจำหน่ายในช่วงแรกนะครับก็คงจะไม่ได้เป็นสินค้าที่หายากแล้วก็มีราคา resale ที่แบบโอ้โหแพงกระฉูดนะครับแพงกระฉูดนะครับก็มองว่าหายห่วงได้นะครับหายห่วงได้นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นตัวข้อมูลที่ผมเอามาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับทราบข้อมูลกันนะครับว่าวันนี้วันแรกแล้วนะครับที่ตัวเครื่อง PS5 รุ่น Slim ได้เปิดให้สั่งซื้อสั่งจองได้ในประเทศญี่ปุ่นนะครับแล้วก็จะมีการวางจำหน่ายในวันที่ 10 พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับเป็นต้นไปนะครับส่วนในวันนี้ทางผมเองก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมในตัวคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆมีข้อมูลสงสัยเกี่ยวกับตัวเครื่อง PlayStation 5 จะรุ่นใหม่รุ่นเก่าอะไรก็ตามก็เข้ามาทิ้งข้อมูลกันไว้ได้นะครับทางผมเองก็จะหาข้อมูลและนำมุมมองมาฝากเพื่อนๆกันในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับในวันนี้ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆกันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ